คือแบบ กองโจร มายัง มายังเวลาหนูไม่เยอะนะ มายัง มายัง มากันยัง เวลาหนูมีไม่เยอะนะ คือแบบ ไปแกล้งน้องมา ไม่ใช่ไปแกล้ง คือแบบว่าหนูตั้งใจจะเข้าแอปมาไลฟ์นี่แหละทุกคน แล้วเห็นลูกศรไลฟ์อยู่ ก็เลยเข้าไป ดูไลฟ์ลูกศรแล้วเจอลูกศรวาดรูป <laughs> วาดรูปอะไรสักอย่าง เพิ่งกินข้าวเสร็จ คือแบบว่าผมตั้งใจมาไลฟ์วันนี้แป๊บเดียวเพราะว่า มีบางอย่างมาส่ง แล้วก็คือ คือแบบวันนี้มันจะมีแหวนปะหนังสือไปหรอ นี่ มันคือหนังสือเรียนภาษาจีน แล้วมันมาส่งแล้วหนูก็เลยมาไลฟ์บอกทุกคนหน่อยวันนี้หนูแต่งหน้าก็เลยพอดีด้วย คิดถึงมากๆรีบมาเลยเมื่อกี้ตำรวจลง ใช่คือตั้งใจเข้าแอปมาจะไลฟ์แล้วเข้าไปเห็นน้องลูกศรกับนิชาไลฟ์อยู่ แล้วเข้าไปแอบเข้าไปส่องอะไรอย่างงี้เห็นลูกศรวาดรูป แคนวาสอะไรสักอย่าง <laughs> ก็เลยเข้าไปแซว หนังสือเรียนภาษาจีนแหละ <laughs> ทุกคน หนูจริงจังนะ คือแบบที่พูดตอนนั้นคือไม่ได้พูดเล่นอะไรเงี้ย ก็ไปซื้อหนังสือเรียนภาษาจีนมา จริงๆ แต่ว่ามันคือเรียนภาษาจีนกลางเบื้องต้น คือหนูต้อง ตอนแรกหนูก็คิดว่าหนูมีพื้นอยู่แล้วเลยแบบ เราซื้อหนังสือ advance ขึ้นอีกไหม แต่ว่า ก็ไม่ได้เรียนมาจะแบบห้าปีแล้วอะ ก็เลยแบบ นั้นไปนั้นซื้อเบื้องต้นมา ก่อนแล้วกัน อ่านกี่หน้าแล้วมันเพิ่งมาส่งไม่นานอ่ะทุกคน แบบว่าหนูก็เพิ่งมีเวลาแกะอะไรอย่างเงี้ย หนูก็แบบ เนี่ยเขาสอนตั้งแต่แบบ วอหนี เฮ้ย คือหนูลืมคำพวกนี้ไปแล้วด้วยซ้ำแบบ หยิน มันตายและที่ถูกและที่แบบซื้อเบื้องต้นมา ก็คือนี่แหละครับ หลังจากช่วงนี้ โปรเจกต์สำหรับ โปรเจกต์สำหรับ พูดอะไรเนี่ย โปรเจกต์สำหรับ อืม โปรเจกต์สำหรับ โปรเจกต์ของโปรเจกต์จีนของผมผมจะเรียนเล่มนี้แบบทุกคนซึ่งหนูก็ตั้งใจว่าจะอ่านให้จบ ให้ได้ไม่อยาก ไม่อยากซื้อมาแล้วแบบอ่านไม่จบอะไรอย่างนี้ แล้วก็คิดว่าหนูไม่แน่ใจว่ามันมีกี่บทอ่ะ ขอดูแป๊บ มีสิบบท สิบวันได้ไหมตอนนี้วันที่เท่าไหร่ <laughs> หนูตั้งใจนะเนี่ยไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ยมาอวดนะว่า เขาตั้งใจจริงๆ ดูแป๊บสิบบทวันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะ ยี่สิบสองแต่หนูคิดว่าหนูน่าจะเอ้ย หนูต้องเริ่มวันนี้ดิเพราะว่า เออนะใช่ ใช่ปะ เดือนอะไรเนี่ย ไม่เริ่มวันนี้ก็ต้องพรุ่งนี้แล้วอะตุลาคมพรุ่งนี้อะ สิบวันก็จะจบพอดีมันก็จะจบวันที่สอง จบวันที่สองตุลา สิบวันพอดีเลยใช่ไหมพอดีเลยหนูจะหนูจะเริ่มเลย แล้วก็ คิดว่าวันไหนที่หนูมีโอกาสมาไลฟ์หนูก็จะมาอัปเดตว่าหนู อ่านถึงบทไหนแล้วไปพร้อมกับทุกคนโอเคไหมเรามาเริ่มไปด้วยกัน ฝากโปรเจกต์จีนหนูด้วย <laughs> เออแบบไม่เคย ไม่เคยพูดจริงจังอะไม่เคยพูดแบบนี้จริงจังว่าหนูแบบ ค่อนข้าง ค่อนข้าง ขี้เกรงใจ <laughs> เออไม่ถูกแต่ว่าโอเคถ้าเราแบบ ถ้าเราแบบตั้งใจก็ แบบหลายคนก็บอกให้หนูพูดไปเลยอะไรอย่างนี้ผมก็เลยแบบว่า โอเค <laughs> แบบคิดมาหลายวันแล้วเลยคิดว่า นั่นแหละ แอบรู้สึกเขินๆอะ ตอนนี้เดือนตุลาสองพฤศจิเออใช่สองพฤศจิก็จะจบพอดี พูดจีนให้ฟังหน่อยว่าไอ้หนีไลฟ์นะ <laughs> 我爱你你爱我吗 <laughs> ตั้งใจพูดไปได้ยังไงก็จะใช่ก็คิดว่า เราจะได้แบบอุ๊ยน้องเตะอะไรของพี่
ส่งอะไรอ่ะ
<laughs> กล่องกระเป๋า แล้วน้องไม่เก็บให้พี่ด้วย น้องทำอย่างนี้ได้ยังไง เราเล่นนะไม่เป็นไร <laughs> แซวเฉย ใช่ ก็ว้าย ภาษาจีนใครข้างหลัง ของน้องหลิงเองสวยไหมเหมือนกันไหมทุกคน เหมือนกันไหมอันนั้นแต่งเต็มอันนี้แต่งไหน ไอ้เลิฟหนี <laughs> ปฏิทินน่ารักน่ารักจังใช่ไหม ของพี่มันรกปะคะเอ้ยพูดอะไร หนูก็วางปกตินะเว้ย ใช่ไหม
ลบ
ทนไว้ก่อนเดี๋ยวลงไลฟ์ก่อน
ด่าไปเลย
<laughs> น่ารักครับง่าย ใช่ก็คือหนูว่าไปนั่งคิดมาแล้วหนูก็คิดว่า หนูน่าจะอยากไปจริงๆนะ <laughs> คือแบบว่าแบบน่าจะเป็นโอกาสที่ สำคัญ แบบว่า แต่ว่าถ้าเออพูดไงคือคือ หนูเตรียมมานะแต่พอจะพูดจริงๆแล้วแบบนึกไม่ออกอะ สงสารน้อง สงสารหนูสิ หนูโดนแกล้งนะ ปฏิทินสวยเลยครับแล้วคนตรงนี้ไม่สวยตรงไหนอะ น้อง เฮ้ยหนูเตรียมคำพูดมานะแต่แบบว่าทำไมทำนี้ก็นึกไม่ออกอะ อืม อืม อ๋อ เตรียม <laughs> คือรู้สึกว่าถ้าแบบ ถ้าแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นเป็น เป็นสิ่งที่อยากทำอะไรอย่างนี้แล้วก็ แล้วก็ หนูจะไม่ทำให้ ผิดหวังเลยล่ะ <laughs> แค่ว่าสวยจริงใช่ไหมเห็นยัง หนูยังไม่เห็นเลย <laughs> แต่สวยแน่ใช่ ก็ฝากน้องลิงด้วย <laughs> ได้ไหม <laughs> เอาแต่ว่าก็เต็มที่แบบถ้าเต็มเราเต็มที่แล้วก็ไม่เสียใจใช่ไหมล่ะ <laughs> ใช่มีความคิดถึงเขาถึงเหมือนกันใช่ คือถ้าเราทำเต็มที่แล้วหนูก็คิดว่าน่าจะไม่เสียไม่เสียใจแหละ <laughs> ไม่รู้มันเขินนะเนี่ยพูดอะไรอย่างเงี้ย ก็คิดว่า ก็คิดว่า นั่นแหละ <laughs> นั่นแหละครับ แต่ว่านี่แหละผมจะเรียนภาษาจีนนะ เป็นสิ่งที่ตั้งใจทำนะ ก็จะมาอัปเดตแหละ สิบวันต่อจากนี้ เราหนูจะพยายามอ่านให้จบ อาการเดียวกัน เตรียมอะไรไปพูด ลืมตลอด <laughs> อ่า คือ หนูเข้าใจทุกคนแหละ สวัสดีครับ สวัสดีครับเนย คือจะจะพูดอะไรแบบอย่างนี้แล้วมันเขินอะ เห็น Lingling ตั้งใจมาก ตอนตามนาทีที่มาไลฟ์ ได้อีกเจ็ดนาทีอะ หนูก็อยากไลฟ์เป็นชั่วโมงนะ แต่ว่าหนูมาช้าไปหน่อย <laughs> ออนละบทเลยเหรอ ใช่ คิดว่าน่าจะได้อยู่แหละ ถ้าตั้งใจ ถ้าแบ่งเวลาดีๆ ก็คิดว่าจะพยายามทำให้ได้ ถ้าไม่จบภายในสิบวันก็มันสิ้นสุดวันที่สองไงทุกคน อืม คือแบบ หนูคิดว่ามันจะเป็นสิ่งที่ทำให้เป็นโอกาสที่ทำให้ทุกคนได้เห็นหนูใน คิดว่านะ หนูคิดว่า คิดว่า หรือคิดว่าน่าจะเป็นอะไรใหม่ๆ แล้วก็ เป็นสิ่งที่แบบ น่า หนูจะ น่าจะได้โชว์ สิ่งที่หนูอยากโชว์ ได้เยอะขึ้น ได้แบบว่า อืม คือแบบ หนูก็มานั่งคิดดีๆ ทำไมหนูถึงอยากอะไรอย่างเงี้ย แบบหนูไม่ หนูไม่อยากแบบแค่อยากเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย คือแบบหนูเคยพูดกับทุกคนว่าแบบเออหนูอยาก หนูแบบความฝันหนูคือแบบ ถ้าได้ ได้แบบดัง ได้แบบต่างประเทศได้โกอินเตอร์ก็ เป็นความฝันนะอะไรเงี้ย เลยคิดว่า อันนี้ก็ดูเป็นโปรเจกต์ที่ก็ใกล้เคียงกับสิ่งที่คิดไว้อยู่นะ แบบ ได้ทำ feel แบบ เป็น girl group หรือเปล่า หนูก็คิดว่าน่าจะเป็น girl group นะ เพราะมันไม่ใช่เพลง สี่สิบแปด ใช่ไหม น่าจะออลิหรือเปล่าอะไรเงี้ย แล้วก็น่าจะ feel girl group แล้วก็ได้ทำงานกับ member จีน แบบ คนจีน แล้วก็ได้ไปแสดงที่จีนด้วยไหม ที่เขาประกาศ แบบได้ไปจีนด้วย แบบดูเป็นการทำงานที่ ก็เป็นสิ่งที่แบบ ก็เคยฝันไว้แบบนี้นะอะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่าเออสิ่งที่ทำไมหนูถึงอยากกับโปรเจกต์นี้ ก็เลยมานั่งคิดดีๆแล้ว แล้วก็ได้ผลสรุปเป็นแบบนี้ แล้วก็เลยมันก็ดูเป็นเขาเรียกใกล้เคียงกับสิ่งที่หนูฝันไว้อะ อืม แล้วก็เลยนั่นแหละ <laughs> เลยแบบ โอเคหนูไปคิดว่าดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ คงเป็นสิ่งที่ทุกคนน่าจะ น่าจะ น่าจะได้เห็นหนูใน ด้านที่แบบ อาจจะไม่ค่อยมีโอกาสได้โชว์หรือเปล่าอะไรอย่างงี้ <laughs> เขิน ไม่รู้ <laughs> ใช่ นั่นแหละ แล้วก็เลยนี่แหละค่ะมาอัปเดตเรื่อง เพราะหนึ่งว่าเพราะว่าหนังสือมาส่งพอดีแล้วก็ได้แกะพอดีแล้วก็แต่งหน้าพอดีเลยเอ้ยมาพูดสักหน่อยก็ดีนะอย่างงี้ <laughs> เพราะว่าเนี่ยเราจะเริ่มแหละเราจะเริ่มไปด้วยกันคือเราใช่มันหนูไม่เคยรู้พูดแบบนี้เลยอ่ะรู้สึกว่าตอนแบบ ที่ผ่านมา ที่ผ่านมาจะแบบว่า คิดเยอะค่อนข้างแบบกลัวเยอะอะไรเงี้ย ไม่ชินหมดนี้เลยหนูก็ไม่ชินเหมือนกัน <laughs> แต่ว่ารู้สึกว่าที่ผ่านมาหนูค่อนข้างมีความกลัวเยอะกังวลอะก็เลยแบบรอบนี้ก็คิดว่าอยากจะลองดู อะไรแบบนี้ละมั้ง ตอนนี้หนูบิดหนังสือเริ่มจะเดี๋ยวจะอ่านไม่ได้แล้ว <laughs> แอบเขิน ชอบที่ออกมาพูดแบบนี้จริงเหรอคือตอนแรกหนูคิดเยอะมากว่าแบบ คือหนูรู้ว่ามันค่อนข้างยากสำหรับ อืมหนูในตอนนี้ แต่ว่า นั่นแหละ ก็อยากก็ตั้งใจจริงๆนะ แน่ <laughs> เขินนะหนูก็ไม่รู้ว่า อืม คิดว่าแบบ ต่อต่อไปอาจจะไม่ ไม่เขาเรียกว่าอะไรอะแบบว่า เป็นโอกาสที่ทุกคนจะได้เห็นหนูชัดๆนะ <laughs> แบบนี้แล้วกันใช่ น่าจะได้เห็นชัดๆแล้วก็ได้เห็นในมุมใหม่ๆด้วยแล้วหนูก็สัญญาว่า สัญญาว่าจะไม่ทำให้ ให้ผิดหวังเลยลองสักตั้งจะจะขึ้นตามเฮ้ยนั่นแหละเอ้ยเอา <laughs> ลิงเป็นไร นั่นแหละ จะทำให้มันเลิศเลยล่ะใช่ถ้าเราทำได้ <laughs> จะทำให้เป็น โอกาสที่เลิศเลยล่ะ <laughs> ไม่กดดันตัวเองเกินใช่หนู แบบว่า เหมือนก่อนหน้านี้คิดว่าน่าแบบว่า เออคิดเฮ้ยปลื้นทำไมเล่าเขินอยู่ <laughs> ต้องอ่านหนังสือแล้วค่ะ <laughs> <laughs> คือแบบเล่มนี้คงไม่ได้ทำให้หนูพูดภาษาจีนได้ทันทีแต่ว่า แต่ ถ้ามันสำเร็จแล้วก็จะมีเล่มต่อไปนะ <laughs> แล้วเราอันนี้ปูพื้นฐานไง มันก็จะมีต่อต่อไปเลยนะ แล้วมันก็จะแบบว่า เฮ้ย <laughs> หนังสือเฮลมี ฝึกพูดไว้ ฝึกแหละ ฝึกพูดไว้ แต่จากนี้ได้พูดอีกเยอะ 大家好，我叫 Lingling 我ไปคืออะไรนะวอ วอ search แป๊บ search แต่หนังสือ <laughs> search แป๊บ เอ่อ หาหายากอะทุกคน <laughs> เชื่อว่าจะไม่ได้จริง บอกว่าวออยากไปไปภาษาจีนคืออะไรอ่ะ วอ จงกัว วอ 我是泰国人我是泰国人เชี่ยวชาญเรียนมาหกปี เฮ้ยอย่าพูดดิอย่าบอกคนอื่นเดี๋ยวเขาไม่รู้หนูเรียนมาหกปีอะทุกคนเนี่ยคือสิ่งที่เรียนมาหกปี วอ ไปคืออะไรอ่ะขอขอคำว่าไปก่อนเดี๋ยวลงไลฟ์เนี่ยหนูคาใจ วอ เย้า เย้าคือต้องการปะวอ ถูกคนเร็ว <laughs> นี่ ไปคืออะไรอ่ะทำไมหนูไม่รู้จากคำว่าไปอ่ะ วอ แป๊บหนึ่ง เป็นหรือคือ เออ เออ วอ ชี่เหรอเว้ยชี่เหรอ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่ง search search เลย ชู่หรือเปล่า ชี่ชู่วอ วอ ชู่ชู่ดูคุ้นก่อนนะชู่ มันออกเสียงชู่เหรอ เด้งแล้วอย่าพึ่งอย่าพึ่งเอออย่าพึ่งห้องน้ำอย่าพึ่งลงขอหาก่อนขอเออเอ้ยหรือขอหาภาษาจีนก่อน 我想去中国 <laughs> อันนี้ถูกนะ หนูคุ้นอยู่我想去中国可以吗 <laughs> ถูกปะไม่รู้ทุกคนถ้าไม่ถูกอย่าตัดลงนะ สบายแหละ เราพูดแค่นี้แหละ <laughs> เขินเนี่ย น่าจะชี่เหรอชี่เหรอ
我想去中国。
โอ้ชี่จริงด้วยอ่ะ
我想去中国。
我想对我想去中国 <laughs> ถูกเพราะคุณใช่ แล้วมีขีดบนตัวอักษรอ๋อ我想去中国可以吗 <laughs> เอ้ย อะไรเนี่ย ตำรวจลงหนูยัง ตำรวจลงยังนะ ฉันขืนตาม ว้าย โดนตกแล้ว ตกแล้ว เฮ้ย หนูว่าเป็นไลฟ์ที่เขินเป็นอันดับต้นๆของหนูเลยอะ นั่นแหละ แต่ว่า นั่นแหละ <laughs> นี่ถือว่าเราไปด้วยกันไปได้ไกลนะครับ นี่จะไปแยะฝันดีค่ะทุกคน พอดีว่ามีโอกาสหนังสือมาส่งพอดี ก็เลยได้มาพูดด้วยกัน แล้วก็นั่นแหละ แต่หนูไม่เครียดนะ อืม ไม่เครียด แต่ไม่เครียดจริงๆ ใช่ ถามว่าแบบถ้าเพราะว่าอยากก็เลยอาจจะมีความแบบก็คงคาดหวังบ้าง คงไม่ได้แบบว่า แข่งขันแล้วไม่คาดหวัง แต่ว่าไม่เครียด ถ้าแบบ ถ้าสุดท้ายแล้วเต็มที่ก็คือ เต็มที่ เท่านั้นเอง เย่ บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบาย ขอหวยก่อน โอ้โห วันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ย ยี่สิบสาม <laughs> ไปแล้วบ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่รับฟังถึงหนูจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องวันนี้ I love you วันนี้ วันนี้ครับ อย่าลืม อันนี้นะ <laughs> ไทยอินเดียน บ๊ายบาย หนึ่ง สอง สาม ไปแล้ว